สวัสดีครับเพื่อนๆ ใน episode นี้นะครับผมก็ นำเอาข่าวดีนะครับมาบอกกับเพื่อนๆนะครับว่า ตัวหลังจากที่อัปเดตตัว Windows สิบเอ็ด ให้เป็นตัวล่าสุดแล้วนะครับ ผมเพิ่งอัปเดตเมื่อวานครับ แล้วก็ผมพบว่า หน้าตาของ Desktop มันเปลี่ยนไปนะครับ พวก Taskbar พวก สตาร์ทพวกอะไรต่างๆนะครับ มันก็ เปลี่ยนไปเท่าไหร่ไม่สำคัญครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือมันทำให้เรา ใช้ระบบค้นหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคู่แข่งกับ Google เลยนะครับเพื่อนๆ ผมทดลองใช้ดูแล้วมันโอเคมากเลยนะครับ มัน work มากเลย ซึ่งทาง Microsoft เขาได้ดึงเอาตัว เอ ไอ นะครับ ตัว เอ ไอ เข้ามาช่วยในการค้นหา นะครับ วิธีการ ใช้งานวิธีการค้นหาทำยังไงนะครับ ง่ายๆ ง่ายนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมเปิดตัว Windows ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ผมอยู่ที่ Desktop นะครับ
Explorer.
นะครับ ตอนนี้ผม เอ็น วี ดี เอ ที มันจะบอกว่า Explorer
Selected.
นะครับ
This piece Pira one of sixty-six.
นะครับตรงนี้นะครับ อยู่ที่ Desktop หลังจากนั้นผมแท็บลงมาครับ
Pane dragging.
นะครับ
Pane focus dragging.
นะครับ ตัวนี้ Dragging
Widgets.
วิจัยยี่สิบแปด
Degree Celsius.
อันนี้ก็จะเป็น widget นะครับ
Toggle button not. Folder view list.
นะครับ
Widgets.
วิจัยยี่สิบแปด
Degree Celsius.
มีเมฆส่วนใหญ่
Toggle button not pressed.
พวกนี้ก็จะเป็น widget นะครับ widget ที่พวกเรา ดึงขึ้นมาไว้บนหน้าของ Windows นะครับ
Start toggle button not pressed.
อันนี้ก็จะเป็น Start ครับ Start Start เมนู ที่กดปุ่ม Windows นะครับ
Search toggle button not pressed.
อันนี้ผมแท็บลงมานะครับ Windows M แล้วก็ผมก็แท็บลงมาเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเอาใหม่นะ
Folder view list. Pira one of sixty-six.
ผมลืมบอกนะครับ กด Windows M แล้วก็แท็บลงมาครับ
Pane dragging.
นะครับ Paint Dragging ตัวนี้ก็จะเป็นพวกพื้นที่ที่
Pane focus dragging.
เกี่ยวกับพวกเอาไว้วาดเอาไว้อะไรต่างๆนะครับ แท็บลงมาครับ
Widgets.
วิจัยยี่สิบแปด
Degree Celsius.
มีเมฆส่วนใหญ่
Toggle button not pressed.
นะครับ พวกนี้ก็เป็น widget นะครับ เหมือนเมื่อกี้ครับที่ผมเล่าให้ฟัง แท็บลงมาครับ
Start toggle button not pressed.
อันนี้ก็จะเป็น Start ครับ ก็จะเป็นเหมือนที่เราใช้ปุ่ม Windows นะครับ แท็บลงมาครับ
Search toggle button not pressed.
อันนี้ก็เป็น Search นะครับ เป็น Search เป็นการค้นหานะครับ แท็บลงมาครับ
Search with A I button.
Search with เอ ไอ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมองว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ผมทดลองใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาในค่อนข้างพอใจเลย เดี๋ยวผมจะ มาทดลองใช้งานให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมแท็บไปก่อน
Task view toggle button not pressed one desktop.
Task View นะครับ Task View ตรงนี้นะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆอาจจะเคยใช้คีย์ลัดนะครับ เคยใช้คีย์ลัดในการสร้างพวก Virtual Desktop พวกอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้มันพวก Task View เข้ามาแสดงตรงนี้แล้วนะครับ เราสามารถเลื่อนลูกศรซ้ายขวานะครับ เพื่อที่จะไปดูไปยังไปดู Desktop ต่างๆนะครับ หน้า Desktop ต่างๆ แล้วก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Task View นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างตัว Virtual Desktop เพิ่มตัวใหม่ขึ้นได้นะครับ แท็บลงมาครับ
Chat toggle button not pressed.
อันนี้ก็จะเป็นแชทนะครับเพื่อนๆ แชทก็จะเป็นพวกการพูดคุยการแชทต่างๆนะครับ แท็บลงมาครับของของ Microsoft เองนะครับ
File Explorer button File Explorer pinned.
File Explorer นะครับ File Explorer ก็ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก My Computer พวกอะไรต่างๆนะครับ แทนที่เราจะเข้าไปที่ This พี ซี เราก็มาที่ File Explorer ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะเป็น
Show hidden icons button.
Show Hidden Icon ตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะแสดงไม่หมดนะครับ เราสามารถกด Space Bar เพื่อที่จะให้มันแสดงตัวพวกไอคอนที่มันซ่อนอยู่ได้นะครับ
การแชร์ใกล้เคียงรุ่นเบการแชร์ใกล้เคียงรุ่นเบต้า
Button.
หนึ่ง
Of.
สี่
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกไกพวกการแชร์
N V D A button two.
การแชร์ใกล้
N V Microsoft Teams button Bluetooth devices.
นะครับ
Micro N V D
การแชร์ใกล้เคียงรุ่นเบต้า
button.
หนึ่ง
นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกการแชร์
สี่
การแชร์เพิ่มขึ้นมา
Show hidden icons hide button.
ผม escape ออกมานะครับ
Show hidden icons.
ผม escape ออกมา พวกนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกการแชร์ การแลกเปลี่ยนข้อมูล พวกอะไร ไม่ว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์บลูทูธ พวกอะไรต่างๆนะครับ ตัว hidden item อ่า hidden icon นะครับ ผมแท็บลงมาครับ
Folder view list. Pira one of sixty-six.
อ่าก็จะมาที่ desktop นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผมว่ามันเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองแท็บลงมาดู
Pane drag. Widgets. Start toggle. Search toggle button not search with A I button.
Search with เอ ไอ ตัวนี้นะครับที่เป็นไฮไลท์ในคลิปนี้นะครับ ที่ผ่านมาเป็นการเกริ่นนำเป็นน้ำจิ้มเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแท็บ Windows M แล้วก็แท็บมาที่ Search with เอ ไอ ตรงนี้นะครับ Enter ไปครับเพื่อนๆ
Untitled dash personal dash Microsoft Edge. Ask me edit has autocomplete multi-line ask me anything blank.
ตรงนี้นะครับมันจะดึงเอาตัว Microsoft Edge ขึ้นมานะครับ เราสามารถพิมพ์นะครับ พิมพ์ในช่องตรงนี้ได้เลย
Thai left paren, Thailand right paren, dash Thai company.
นะครับ พิมพ์ ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ แล้วก็พิมพ์ว่าเดี๋ยวผมจะถาม
วอไม้หันอากาศนอนอสระอีโตตอสระอากอสระอาสุสระเอตอไม้ไออูนอปอยอสระอานอไม้รอบอโตสระอานอ
ask วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้อากาศเป็นอย่างไรบ้าง
Blank.
ครับ หลังจากนั้นผม enter ครับ มันก็จะค้นผลลัพธ์มาให้เรานะครับ ผมแท็บลงมาครับเพื่อนๆ
Use microphone button.
use microphone button ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะป้อนตามคำบอกได้นะครับ ถ้าเรา enter ไป ใครใช้ครั้งแรกมันจะถามว่าให้ให้ตัว Microsoft อนุญาตเข้าถึงไมโครโฟนไหม เราก็เลือกแท็บไปที่อนุญาตนะครับ ไปเลือกที่ allow นะครับเพื่อนๆ ก็การป้อนตามคำบอกรู้สึกว่ามันยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่คงจะเป็นภาษาไทยนะ เสร็จแล้วผม
Clickable button unavailable. Mac button add an image to search. Receive message.
ตรง
วันนี้อากาศในนครราชสีมาเป็นอย่างไรบ้าง คุณอยากรู้หรือไม่ ตามข้อมูลจาก
Left bracket time and a dot.
โอเค
Clickable button unavailable. Button add an image to search.
นะครับ เมื่อกี้มันก็ข้อมูลรอสักครู่นะครับเพื่อนๆรอข้อมูลสักครู่แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะส่งข้อมูลมาให้เรานะครับ เมื่อกี้มันก็จะอ่านให้ แต่ว่าผมหยุดมันไปก่อน ผม
Clickable button unavailable. Button use microphone.
ผมแท็บลงมาก็ได้นะครับ หรือจะเลื่อนลูกศรลงมาก็ได้ครับเพื่อนๆ มันก็จะบอกว่า
Add an image to search button.
add image to search นะครับ เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้จากรูปภาพเราด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอยากทราบว่ารูปภาพเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไงที่มาที่มามันมีแบบไหนนะครับ เราสามารถที่จะ browse รูปภาพที่เรามีอยู่ แล้วก็ค้นหาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ add image to search ตัวนี้นะครับ ผมแท็บลงมาครับ
Feedback button.
feedback ตัวนี้ก็จะเป็นพวกการส่งคอมเมนต์
Banner landmark go to Bing homepage heading back to Bing search level one link.
โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมไม่มีอะไรละ ผมจะเลื่อนลูกศรลงมาดูผลลัพธ์เลยนะครับ
Account rewards and pref collapse submenu menu button collapse submenu link Pura. Menu button collapse submenu Microsoft Rewards thirty-three. Menu button collapse submenu settings and quick links.
พวกนี้ก็จะเป็นพวกการตั้งค่านะครับ
Search filter tab selected current page tab search. Tab selected current page chat.
นะครับ Search Filter นะครับ Search Filter ก็จะมีให้เรากำหนดการค้นหานะครับ
Graphic, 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 graphic.
พวกนี้ก็จะเป็นรูปภาพ
Link Bing to gain access. Link how to use Bing to open graphic. Link the new Bing at Edge and to help turns per day and graphic.
อันนี้ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ
Link furthering our provide new graphic. Link how to get Copilot opens auto fly out graphic. Link introducing A I that you're expecting. Select the left tick chat tab to see the Bing graphic. Link using the new Bing from the and creation of heading level two related searches for what can the new Bing chat do.
พวกนี้ก็จะเป็นโฆษณาหมดเลยนะครับ เพื่อนๆข้ามไปเลยก็ได้
List with link Bing chat up link I link you link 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 up link Bing update out of more results for what can the new Bing chat do now. Link page two. Link page three, link page four, link page five, link now out of list button chat.
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับ ลิงก์เพจหนึ่งเพจสองเพจสามเพจสี่เพจห้าพวกนี้ครับ เป็นรายละเอียด เป็นพ้นการค้นหาหมดเลยนะครับ
Graphic, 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 graph, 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 re- blank, receive message.
วันนี้อากาศในนครราชสีมาเป็นอย่างไรบ้าง คุณอยากรู้หรือไม่
นะ นะครับ receive message นะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ
Graphic, graphic.
เพื่อนๆอาจจะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันก็ได้นะครับ
Graphic, receive message.
วันนี้อากาศในนครราชสีมาเป็นอย่างไรบ้าง คุณอยากรู้หรือไม่
นะครับ ผมเลื่อนลูกศรลงมานะครับ จนกว่าจะได้ยินคำว่า receive message นะครับ แล้วก็จะเป็นคำถามที่เราถามไว้นะครับ เลื่อนลูกศรลงมา
Blank.
ตามข้อมูลจาก
Left bracket time and dot com right bracket left paren, caret,
หนึ่ง
caret right paren.
อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้คือ
Star star.
สามสิบห้า
Degrees Celsius star star.
และอุณหภูมิต่ำสุดคือ
Star star.
ยี่สิบห้า
Degrees Celsius star star.
มีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยและลมพัดอ่อนๆความชื้นสัมผัสเฉลี่ยในวันนี้คือ
Star star.
หกสิบเอ็ด
Percent star star.
และดัชนี
U V.
เป็น
Star star.
สาม
Left paren.
ปานกลาง
Right paren. Star star. Blank.
ถ้าคุณอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอากาศในนครราชสีมา คุณสามารถคลิกที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้ได้เลย
Blank. Translation colon. Blank. How is the weather today in Nakhon Ratchasima? Do you want to know?
เฮ้ย เจ๋งไหมครับ แปลให้ด้วยนะครับ แปลจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ
Blank.
เมื่อกี้เป็นข้อมูลภาษาไทยนะครับ อันนี้พอจบข้อมูลภาษาไทยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
According to left bracket time and dot com right bracket left paren, caret one caret right paren, the highest temperature today is star star thirty-five degrees Celsius star star and the lowest temperature is star star twenty-five degrees Celsius star star. There are some thundery showers and a gentle breeze. The average relative humidity today is star star sixty-one percent star star and the U V index is star star three left paren, moderate right paren, star star. Blank. If you want to know more about the weather in Nakhon Ratchasima, you can click on the links I provided. Provided.
ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนลูกศรขึ้นไปข้างบน
If you blank hum temp blank how blank trend blank blank stars
ถ้าเป็น ตามข้อมูลจาก
left bracket time and dot com right bracket left paren caret
หนึ่ง
caret right paren
อุณหภูมิสูงสุดในวัน
โอเคนะครับ ลองดูเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ
ต่อข้อมูลจาก
Left bracket time space
ตามข้อมูลจากนะครับ ตามข้อมูลจาก แล้วก็เปิดวงเล็บ
left bracket
อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้คือ
star star thirty-five degrees Celsius
ต่อข้อมูลจากลอจอสระกอ
Space left bracket T I M E A N D D A T E dot C O M right bracket left paren caret left right bracket left paren caret one caret right paren space.
การอ้างอิงเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ การอ้างอิงเนี่ยถูกแบบถูกลักษณะกับการอ้างอิงจากเว็บไซต์หรืออินเทอร์เน็ตเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับลองดูนะครับ ใครที่เคยเรียนพวกการอ้างอิงพวกอะไรต่างๆนะผม
Left bracket time and dot space left bracket
เปิดวงเล็บแล้วก็ที่มานะครับ
T I M E A N D D A T E
time of อะไรสักอย่างเนี่ย
C O M right bracket
.com แล้วก็ปิดวงเล็บ
left paren
แล้วก็เปิดวงเล็บ
caret one caret right paren
อ่าอันนี้น่าจะเป็นอ่าส่วนมั้งครับ น่าจะเป็นหน้าครับ
space right paren
หน้าหน้าที่อ่า
caret one
หน้าที่เขาดึงเข้ามา
caret right paren space.
นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บอีกครั้งหนึ่ง
อุณหภูมิ
ก็ค่อนข้างโอเคเลยครับเพื่อนๆผมว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมันแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับ ผมก็ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วในอนาคตก็คือ Microsoft น่าจะปรับให้นะครับ ปรับอะไรให้มันดีขึ้น ผมคิดว่าตรงตรง Search Result เนี่ยน่าจะมี Landmark หรือว่ามี Heading มีอะไรบ้างที่จะให้ให้จำมาได้นะครับ แต่ว่าผมเมื่อกี้ผมเลื่อนผ่านแล้วผมสังเกตดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยว
Clickable heading.
สมมติว่าเพื่อนๆค้นหาเรียบร้อยแล้ว
Clickable Ask Me Edit has autocomplete multi-line ask me anything.
อ่าเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็กดกด G ไปเลยก็ได้ครับ
Graphic. Graphic, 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 graphic. Link how to use the new Bing with chat. Graphic, graphic, graphic. Link how to get graphic, graphic. Link using the new Bing on the graph, graphic, graph, graphic, graphic, graph, graph, graph. No, no next graphic. Receive message.
วันนี้อากาศในนคร
นะครับ กดกราฟิกไปเรื่อยๆครับ กดกราฟิกไปจนกว่ามันจะบอกว่า no next graphic ครับเพื่อนๆ แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมา
Graphic. Receive message.
วันนี้อากาศในนครราชสีมาเปลี่ยนไปบ้าง
นะครับเลื่อนลูกศรมามันก็จะบอกว่า receive message ได้เลย
Clickable heading.
นะครับ ผม control home ขึ้นไปแล้วก็กด G ไปเรื่อยๆนะครับ ลองดูนะครับ
Click weather point mac min hour click graph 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 graphic graphic graph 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 no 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 next graphic.
อันนี้ผมกด G นะครับ การที่จะกด G ได้เพื่อนๆต้องอยู่ใน browse mode ก่อนนะครับ ถ้าอยู่ใน focus mode จะไม่ได้นะครับ กดลงมาจนมันจะบอกว่า no next graphic เสร็จแล้วเลื่อนลูกศรลงมา
Receive message.
วันนี้อากาศในนครราชสีมา
อ่า มันก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ ผล search ผลค้นหาที่เราค้นหาเจอนะครับ ก็คิดว่าในอนาคต Microsoft น่าจะปรับอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ใช้วิธีที่ผมแนะนำไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากนะครับ ผมเจอผมเริ่มใช้เปิดคอมมาเจอแล้ว เอ้ยผมตื่นเต้นโอเคมากๆเลยดีขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็เลยรีบทำคลิปให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ